ไม่ถูกหักภาษีจะยื่นภาษียังไงครับคำถามนี้มีคนถามมาบ่อยมากนะครับจริงๆแล้วหน้าที่การยื่นภาษีเนี่ยบอกง่ายๆก่อนนะมันเป็นหน้าที่ของเราดังนั้นเราก็ต้องเก็บยอดรายได้ของเราทั้งหมดครับมายื่นภาษีให้ได้แหละแต่ถามว่าโอ้แล้วผมไม่ถูกหักภาษีผมจะต้องยื่นไหมถ้าเป็นรายได้จากการทำงานก็ต้องเอามายื่นครับจะถูกหักหรือไม่ถูกหักต้องเอามายื่นทั้งหมดให้ถูกต้องคำถามต่อคือเอาแล้วจะเก็บยอดยังไงก็ต้องเก็บให้ได้ครับจะเก็บยังไงฮะเอางี้ผมเสนอแบบนี้แล้วกันจะเปิดบัญชีธนาคารไปไว้บัญชีหนึ่งเอาเงินรายได้ทั้งหมดเนี่ยโอนเข้าบัญชีนี้ตลอดเลยเราก็จะพอจะมียอดที่เอามายื่นภาษีได้แล้วถูกไหมเพราะว่าเราก็จะรู้ว่าเงินเข้าทั้งหมดเท่าไหร่เนาะเราก็ยอดตรงนี้มายื่นภาษีได้พอได้ส่วนหนึ่งนะหรือเราจะทำบัญชีรับรายจ่ายอ่ะสมมุติว่าจดบันทึกไปเลยรายได้เข้ามาเท่านี้เนาะมีรายได้เท่าไหร่มีหักรายจ่ายไว้เท่าไหร่เก็บเอกสารหลักฐานทำพวกนี้ให้เรียบร้อยหรือทำร่วมกันก็ได้ครับเปิดทั้งบัญชีธนาคารไว้รับเงินนะฮะแล้วก็มีทั้งการทำบัญชีรับรายจ่ายไปด้วยกันก็ทำได้เหมือนกันนะทำทั้งคู่เลยเราก็จะได้ข้อมูลที่เรียบร้อยเก็บเอกสารหลักฐานให้ครบถ้วนก็เอามายื่นภาษีได้หลายคนมีปัญหาคืออ่ะพี่ผมไม่ถูกหักภาษีผมไม่เคยเก็บตัวเลขเลยแล้วผมจะยื่นภาษียังไงแล้วถามผมเนี่ยผมจะตอบไงวะจะให้ยื่นมั่วๆไปเลยครับอย่างเงี้ยเหรอคือผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะถ้ามันเป็นรายได้ของคุณแล้วคุณไม่เก็บผมจะไปเอารายได้มาจากไหนให้คุณยื่นสิ่งสำคัญคือคุณต้องรู้ตัวเองครับแต่สิ่งที่คุณน่ากลัวกว่านะครับอันนี้เน้นไว้เลยนะคือคุณต้องกลัวว่าสรรพากรจะรู้ดีกว่าคุณครับถ้าสรรพากรรู้ว่าคุณมีรายได้ที่ยื่นไม่ครบอันนี้ปัญหาคุณละก็คือคุณจะยื่นภาษีไม่ถูกต้องแล้วพอยื่นไม่ถูกต้องวันหนึ่งคุณถูกตรวจคุณโดนประเมินคุณก็สงสัยว่าอ้าวทำไมเขาประเมินยอดเยอะจังมาจากไหนคำถามคือถ้าคุณพิสูจน์ตัวเองไม่ได้กับข้อมูลที่รัฐมีหรือสรรพากรมีคุณก็ต้องยึดตามข้อมูลรัฐนะครับแล้วทีนี้พอเสียภาษีเยอะจะโทษใครกลับไปที่เหมือนเดิมครับผมถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจให้พี่หนอมได้ง่ายๆครับโดยการกดติดตามในทุกช่องทางที่ดูอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น TikTok เป็น Facebook หรือว่า YouTube นะครับติดตามแล้วก็พบกับคลิปอัปเดตเรื่องของภาษีแบบนี้ได้ครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์เป็นประจำต่อเนื่องกันยาวๆไปเลยนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ